นิยายเสียงกับณเสียงฝน เรื่องสั้นจบในตอน อาสาสมัคร ดอกบัวเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่งได้หกเดือน ด้วยความที่เป็นคนร่าเริงและจิตใจดี ทำให้เธอเริ่มมีเพื่อนมากมาย และกิจกรรมสนุกๆเยอะแยะให้ทำ แต่ไม่ว่าในแต่ละวันของเธอจะวุ่นวายแค่ไหน ดอกบัวก็ยังไม่วายรู้สึกว่าชีวิตเหมือนจะขาดอะไรไปสักอย่าง บางอย่างที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เช้าวันหนึ่งก่อนเปิดเทอมแรก เธอเดินผ่านบอร์ดข่าวของคณะ แล้วบังเอิญมองเห็นใบประกาศเปิดรับอาสาสมัคร จากบ้านพักคนชราแห่งหนึ่งใกล้ๆ ดอกบัวคิดว่าดีเหมือนกัน แทนที่จะปิดเทอมอยู่บ้านเฉยๆ ไปใช้เวลาเป็นอาสาสมัครช่วยคนอื่นก็น่าสนใจดี เธอหยิบมือถือขึ้นมากดหมายเลขบนประกาศ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ นี่บ้านพักคนชราสายทานใช่ไหมคะ เอิมฉันอยากสมัครเป็นอาสาสมัครนะคะ ดอกบัวพูด ปลายสายเงียบไปพักหนึ่งก่อนตอบ ถ้างั้นวันนี้ว่างก็มาได้เลยนะ ดอกบัวงงนิดๆ กับคำพูดออกห้วนๆของคนรับสาย ใจคิดว่าคงเป็นพยาบาลที่เหนื่อยหน่ายกับงานที่ต้องรับมือกับคนแก่ตลอดเวลาเต็มที เธอยิ้มก่อนตอบรับ งั้นอีกเดี๋ยวเจอกันนะคะ แล้ววางสาย พอไปถึงบ้านพักคนชราสายทาน สถานที่ซึ่งแม้จะอยู่ในพื้นที่เดียวกันกับมหาวิทยาลัยของเธอ แต่เธอกลับไม่เคยสังเกตเห็นมาก่อน ตึกสูงตระหง่านสีขาวโพลนสะอาดตา ตั้งอยู่ไม่ไกลจากถนนหลักนัก มีรั้วรอบขอบชิดสูงเหนือหัวขึ้นไปหลายเมตร ดูปลอดภัยดี เธอสูดหายใจลึกก่อนก้าวยาวๆไปทางประตูหน้า ด้านในมีเคาน์เตอร์ตั้งตรงจุดไกลสุดของโถงกว้าง พนักงานหญิงต้อนรับ นั่งเล่นมือถืออยู่หลังเคาน์เตอร์ ดอกบัวเดินไปหาเธอแล้วบอกเธอว่าจะมาสมัครเป็นอาสาสมัครที่นี่ พนักงานต้อนรับทำหน้างงๆ ก่อนจะมีสีหน้าเหมือนนึกขึ้นมาได้ เธอถอนใจยาว งั้นรอที่นี่นะ เดี๋ยวไปเรียกพยาบาลมาให้ เธอพูดห้วนๆ คนทำงานที่นี่เขาเป็นแบบนี้กันทุกคนหรือเปล่านะ พูดจาห้วนไม่มีหางเสียงเลย ดอกบัวคิดในใจออกจะหงุดหงิดนิดๆ แต่ก็กล่าวขอบคุณหญิงสาวตรงหน้า ก่อนเดินไปนั่งรอที่มานั่งเรียงยาวเป็นแถวหลายแถวในห้องโถง พนักงานต้อนรับลุกเดินไปหาพยาบาลคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกล ระหว่างสนทนา นางพยาบาลคนนั้นมองมาทางเธอคิ้วขมวดมุ่น แล้วเหลือกตามองบนแบบเบื่อๆ สงสัยจะเกลียดความคิดที่ว่า เธอจะต้องเป็นคนรับผิดชอบอธิบายงานอาสาสมัคร ให้เด็กมือใหม่อย่างดอกบัวฟังละมั้งนะ ดอกบัวมองไปรอบตัว สถานที่แห่งนี้สะอาดสะอ้านดี แต่มีกลิ่นอายของความเก่าแก่ อาจเป็นเพราะตึกนี้เป็นตึกเก่าที่ถูกนำมาบูรณะใหม่ เธอเหลือบไปเห็นแม่บ้านสองสามคนกำลังทำความสะอาดพื้นที่ คนหนึ่งถูพื้น คนหนึ่งเช็ดกระจก ส่วนอีกคนก็เดินหอบผ้าขนหนูเป็นกอง เดินเข้าห้องนั้นทีห้องนี้ที ทั้งสามทำงานเงียบๆ เหลือบตามองเธอเป็นครั้งคราว แล้วหลบสายตาทุกครั้งที่เธอหันไปมอง นางพยาบาลคนนั้นเดินมาทางเธอ หวัดดี ฉันสมศรีนะ มาทำหน้าที่อาสาสมัครใช่หรือเปล่า เธอพูดเบื่อๆ ถ้างั้นวันนี้ก็เริ่มจากตาบุญก็แล้วกัน แกแก่มากละ เงามากตามภาษาคนแก่ แต่แกรักเด็ก ลองไปคุยเป็นเพื่อนแกดูก็แล้วกัน สมศรีชี้ไปทางลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปชั้นสอง ห้องสุดท้ายขวามือ เธอพูดก่อนเดินสะบัดก้นกลับไปทางออฟฟิศใกล้เคาน์เตอร์ ดอกบัวทำตามที่พยาบาลสมศรีบอก เดินขึ้นลิฟต์ไปชั้นสอง แล้วเดินไปสุดทางเดิน ห้องของตาบุญเป็นหนึ่งในไม่กี่ห้องของชั้นนี้ เธอเปิดประตูไม้ออกสีครีมละมุนตา แล้วก้าวเข้าไปข้างใน ห้องของตาบุญมีกลิ่นอายของความตาย มันเป็นกลิ่นอับปนความโศกเศร้าอย่างที่เธอเองก็อธิบายไม่ถูก เธอเรียกมันว่ากลิ่นความตาย เพราะเธอเคยได้กลิ่นเดียวกันนี้ ตอนไปเยี่ยมย่าของเธอในช่วงวินาทีสุดท้ายของชีวิต ก่อนแกจบอายุขัย ตาบุญนอนอยู่ที่เตียงข้างหน้าต่างห่างออกไปไม่ไกล ดอกบัวเดินไปยืนข้างเตียง ดูแล้วแกน่าจะอายุไม่ต่ำกว่าแปดสิบปี ใบหน้าเหี่ยวย่นดูสงบสุข ข้างเตียงมีโต๊ะเล็กๆสำหรับวางเครื่องมือหมอ พร้อมสายระยงระยางจากเสาสแตนเลสข้างๆ ตาบุญขยับตัวแล้วเปิดเปลือกตา พอแกรู้ว่ามีคนมายืนข้างเตียงแกขมวดคิ้วมุ่นสีหน้าครึ่งโกรธ ดอกบัวสะดุ้งเล็กน้อย พอตาบุญมองเห็นเธอเต็มตา สีหน้าของแกก็อ่อนโยนขึ้น นางฟ้า แกพูดพร้อมรอยยิ้มสุขใจ นานแล้วที่ไม่ได้เห็นนางฟ้าจิตใจดีงามแบบหนู ดอกบัวยิ้มไม่รู้ว่าจะตอบแกว่ายังไงดี หนูช่วยจับมือตาหน่อยได้ไหม ตาบุญยื่นมือสั่นระริกมาทางเธอ ฉันจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว แล้วก็เหงาเหลือเกิน ที่ต้องอยู่ในที่ที่รายล้อมไปด้วยปีศาจชั่ว ดอกบัวรู้สึกกลัวนิดๆ แต่ก็สงสารตาบุญ เธอเคยได้ยินเรื่องราวแย่ๆที่เกิดขึ้นในบ้านคนชราหลายต่อหลายแห่ง เธอเริ่มสงสัยว่าพยาบาลที่นี่อาจจะละเลยคนไข้ และคงจะปฏิบัติต่อเขาไม่ดีนัก ดอกบัวยื่นมือไปจับมือตาบุญ ทันใดนั้นเอง คนที่แขนของเธอลุกสู้ ดอกบัวรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนเหมือนถูกไฟช็อต วิ่งผ่านแขนฉับพลัน จากนั้นหมดสติไป พอรู้สึกตัวอีกที ชายชราตรงหน้ากำลังจ้องมองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความโศกเศร้าและเห็นใจลึกๆ ดอกบัวไม่เห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าของเขาอีกต่อไปแล้ว เขาดูหนุ่มขึ้นอย่างประหลาด ขอโทษทีนะหนู เขาพูด พลังพิเศษนี่ มันจะตายไปกับฉันไม่ได้ ดอกบัวขมวดคิ้ว ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูด ฉันให้มันกับหนู เพราะหนูเป็นนางฟ้าจิตใจดี ที่ฉันไม่เคยได้พบมานานหลายปีแล้ว เขาพูดเสียงแหบพร่า ตอนนี้หนูจะได้มองเห็นตัวตนที่แท้จริงของผู้คนรอบตัว หนูอาจจะเกลียดฉันที่ทำแบบนี้ แต่นี่เป็นหนทางเดียว ตาบุญหลับตาพริ้ม ถอนใจยาว ก่อนสิ้นลมหายใจ ดอกบัวเดินกลับออกมาจากห้อง ระหว่างทาง เธอเดินสวนกับปีศาจงูในร่างนางพยาบาลสมศรี ใบหน้าเต็มไปด้วยเกล็ดของเธอบิดเบี้ยวด้วยความเกลียดชังและโมโหร้าย ขณะแลบลิ้นสองแฉกรัวเร็ว ดอกบัวระวังไม่ให้เดินชนเธอ พอประตูลิฟต์เปิด เธอเดินเข้าสู่ห้องโถงที่มีเคาน์เตอร์ตั้งอยู่ที่มุมไกลสุด ที่หลังเคาน์เตอร์ แพะมีเขาโค้งขนาดมหึมาในร่างพนักงานต้อนรับ กำลังยืนคุยกับหมาไฮยีน่าในร่างแม่บ้าน ร่างทะมึนทั้งสอง โก่งคอเปล่งเสียงเห่าหอนแสบแก้วหู สงสัยตอนอยู่ที่นี่ ตาบุญคงถูกรายล้อมด้วยปีศาจชั่วร้ายจริงๆด้วย ดอกบัวคิด นิยายเสียงกับณเสียงฝน